สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About M โหไม่เจอกันเป็นอาทิตย์เลยเนาะ พอดีอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราติดงานก็คือแบบมีสัมมนาก็เลิกสามทุ่มทุกคืนเลย คือปกติเนี่ยเราจะถ่ายคลิปตอนหลังเลิกงาน เราเลิกงานหกโมงก็จะถ่ายคลิปประมาณทุ่มสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้ถ้าสามทุ่มเนี่ยมันดึกเกินไปก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเนาะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำรีวิวน้ำหอม ซึ่งน้ำหอมเนี่ยก็เป็นน้ำหอม MINISO ของผู้ชายนะ ก็คือจากคลิปที่เรารีวิวน้ำหอมผู้ชายสี่ตัวใช่ป่ะที่เป็นสี่ยอดกุมารเออก็โหได้รับความนิยมเยอะนะ ก็คือมีคนเข้ามาดู สองพันแปดร้อย ในวันที่เราถ่ายคลิปตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะที่เข้ามาดูช่องของเราคือตอนนั้นก็เฮ้ยไม่มั่นใจว่าจะทำออกมาดีหรือเปล่า เพราะว่าน้ำหอมผู้ชายเราก็ไม่ค่อยถนัดเออแต่ก็เห็น feedback แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เพราะว่ายอดวิวสูงที่สุดในช่องเราแล้วอ่ะวันนี้เราก็เลยมีน้ำหอมผู้ชายอีกห้าตัวของ MINISO มารีวิวให้ดูเป็นตัวอะไรบ้างไปชมกันเลยอ่ากลิ่นแรกเนาะก็จะเป็นตัวนี้เลย Rebellious นี่ก็จะเป็นน้ำหอมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะของ MINISO ที่เป็นน้ำหอมของผู้ชาย ตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทรงสูงอย่างนี้ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะแล้วก็ไล่สีอ่อนๆนะไปข้างบนเออแล้วก็ตีกรอบด้วยสีทองเออก็ก็ดูหรูเลยแหละอันนี้เราไปซื้อเองที่ช็อปเนี่ยจะมีสติกเกอร์คือไม่คิดว่าว่าจะเจอเออว่ามีน้ำหอมออกใหม่ก็เดินไปอ้าวเจอพอดี ตัวนี้ขนาด สี่สิบมิลลิลิตร เนาะราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทอ่ะเขามีโน้ตเดี๋ยวเราจะอ่านโน้ตให้ฟังขออนุญาตอ่านในในสคริปต์เนาะตัวโน้ตเนี่ยตัว top เขาจะเป็นพริกไทยมะกรูดแล้วก็มิ้นท์เออ spicy แปลกมาโดดมาแรกตัวแรกเลยต่อไป middle note เนี่ยก็จะเป็นลาเวนเดอร์ไอริสดอกเจอราเนียมแล้วก็ถั่วทองก้าก็จะมีความเป็น floral floral หน่อยตัว base เนี่ยก็จะเป็นไม้จันทร์หญ้าแฝกแล้วก็สนไซเปรสสนไซเปรสนี่ก็จะเป็นสนที่เป็นใบเป็นแผงๆเออไม่ได้สนที่เป็นริ้วๆเหมือนตามชายหาดไม่ใช่แบบนั้นนะเออซึ่งเขาจะมีกลิ่นหอมนิดนึงมาเดี๋ยวเรามาดูตัวขวดกันว่าขวดเขาหน้าตายังไงอ่านี่ตัวขวดขวดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะก็ดูหรูเลยอ่ะเออทรงเขาจะแบบข้างบนใหญ่แล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างเรียวๆอย่างนี้เนาะตัวคอเนี่ยก็จะเป็นสีทองแล้วก็มีคอดๆนิดนึงนี่อย่างนี้คอดๆแล้วก็ตรงฝาด้านบนก็จะเป็นเชฟคล้ายๆตรงคอเขาเลยนี่คือข้างบนใหญ่แล้วก็เอวคอดเนาะตรงนี้แล้วก็เป็นสีน้ำตาลเข้มๆคือเขาคุมโทนเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดมกลิ่นดูว่ากลิ่นเขาจะเป็นยังไง อืม สองปืด ขอดมหน่อยสิ อืม อืม กลิ่นต้นคือแบบ spicy แบบไม้ๆลอยมาชัดมาก โอ้แล้วก็ มันมีความเย็นแฝงอยู่นิดๆนะแต่ว่าไม่ได้เย็นเยือกหรือว่าเย็นฮึบลงคอแบบพิมเสนอะไรขนาดนั้นอืมกลิ่นมะกรูดที่เขาบอกว่าเป็นกลิ่นเปิดเนี่ยอืมเราเราไม่ได้กลิ่นนะเราว่ากลิ่น spicy มันมันชัดเจนกว่าตัวกลิ่นมะกรูดตัวนั้นมาก อืมต่อไปพอเป็นกลิ่นกลางเนี่ย มันมีความหอม หวาน แบบนุ่มลึกคือถึงแม้ว่ามันจะมีโน้ตของ floral เนาะแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าแหววเป็นผู้หญิงจ๋า วิ่งอยู่ในทุ่งดอกไม้อะไรอย่างนั้นเออคือไม่มีเลย พอกลิ่นปลายกลิ่นปลายเนี่ยกลิ่นเครื่องเทศมันมันหายหมดละก็จะเหลือแต่ความหวานเย็นแล้วก็กลิ่นแบบ woody woody โอ้อืมส่วนตัวเราชอบกลิ่นนี้นะคือถ้าใครตามช่องเราเนี่ยจะรู้ว่าเราชอบแบบน้ำหอมที่มีความหอมหวานเย็น spicy woody อะไรเงี้ยคือตัวนี้เนี่ยครบเลยครบทุกโน้ตเลยโดยเฉพาะตัว spicy ที่เป็นกลิ่นเปิดเนี่ยเขาไม่ คือเขาทำให้เราไม่รู้สึกถึงตัวมะกรูดตัวที่เราเกลียดเลยแม้ว่ามันจะใส่เข้ามาแต่ตัว spicy ที่มันเปิดเด้งขึ้นมาฟึบในตอนแรกเนี่ยตัวนั้นอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์เพราะว่ามันพยายามให้เราคิดว่าเอ๊ะนี่คือกลิ่นของอะไรเออเราเราดมอยู่เราก็ยังวิเคราะห์ไม่ได้นะว่ามันเป็นกลิ่นของอะไรคิดว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นเครื่องเทศที่อวนๆอยู่อะไรแบบนั้นนะเอออันเนี้ยสำหรับใครที่ชอบกลิ่นเครื่องเทศจัดๆนะแนะนำเลยหอมมากไปไปดูตัวต่อไปกันตัวต่อไปตัวที่สอง Black Code นะหรือว่ารหัสดำนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ตัวกล่องเนี่ยมันจะเป็นสีออกดำแต่ไม่ได้ดำแบบดำสนิทนะก็จะมีความเป็นเทาๆอยู่นิดนึงแล้วก็จะปั๊มลงไปตรงนี้เป็นคำว่า Black Code เออตัวกล่องก็จะเป็นสี่เหลี่ยมออกแนวป้านๆนิดนึงเนาะแล้วก็ตัว texture เนี่ยมันจะมีความเป็นไม้ๆหนังๆซึ่งถ้ายังจำกล่องของตัวไอคูวิกกอตัวนั้นได้นะที่เป็นกล่องสีเขียวๆในคลิปแรกนะกล่องแบบนั้นเลยแต่เหมือนมันขยายร่างขึ้นเออให้มันใหญ่ขึ้นอะไรแบบนี้ตัวนี้ก็ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนาะราคาสามร้อยเก้าบาทแพงมากตัวนี้เออ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวขวดกันว่าขวดเขาเป็นยังไง นี่เลยตัวขวดตัวขวดก็ค่อนข้างเก๋นะอ่ะเราให้ดูใกล้ๆคือตัวขวดเนี่ยเขาจะเป็นทรงอย่างนี้เออทรงมาคีนะทรงเม็ดข้าวทรงมาคีอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงด้านขอบขอบข้างๆเนี่ยเขาก็จะมีการเว้าเข้าไปแล้วก็ตรงกลางตรงกลางตรงเนี้ยมันก็จะเว้าลงไปทำให้จับง่ายนะตัวขวดเขาเนี่ยจะมีสีเป็นสีใสๆเอออมฟ้าอมเทานิดนึงขวดใหญ่มากนี่ดูให้แล้วก็ที่เราชอบก็คือเราชอบตรงฝาตรงฝาเขาเนี่ยมันเราว่ามันคือไม้ไม้จริงอะเนี่ยอย่างเงี้ยเออแล้วก็พอเปิดออกมาเนาะข้างในมันก็จะมีเป็นพลาสติก นี่อยู่ด้านในอีกทีนึงแต่เราว่าข้างนอกอ่ะมันคือไม้เออตัวเนี้ยเก๋มากเลย อ่ะมาเดี๋ยวเรา มาดูโน้ตกันเพราะว่าตัวนี้เขามีโน้ตอยู่ข้างกล่องด้วยตัวโน้ตเนี่ยก็เปิดด้วยมะกรูดอีกแหละไวโอเลตตัวกัมบานัมกัมบานัมคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูเนาะแล้วก็เครื่องเทศซึ่งเขาก็ไม่ได้ระบุแล้วว่าเป็นเครื่องเทศอะไรอืมก็กลิ่นเปิดจะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยต่อไปกลิ่น middle เนี่ยก็จะเป็นลาเวนเดอร์ตัวโกฐจุฬาลัมพาจีนอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูอีกเหมือนกันตัวต่อไปก็คือเจอราเนียมแล้วก็กระดังงาอ่ะอันเนี้ยน่าจะรู้จักกันต่อไปกลิ่น base หรือกลิ่นปลายเนี่ยก็จะมีเป็นหญ้าแฝกพิมเสน ตัว oakmoss แล้วก็ไม้จันทน์ก็คือจะ base ไปในทางของ woody แล้วก็ earthy นะอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดมกลิ่นกันว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไง อืม ขวดเขาก็ค่อนข้างใหญ่ก็จับระวังนิดนึงเดี๋ยวมันจะร่วงหลุดมือ อืม กลิ่นเปรี้ยวๆ เค็มๆมีหวานนิดนึงเนาะแล้วก็มี spicy แบบปลายๆต่อไป พอกลิ่นกลางเนี่ยกลิ่นเขาค่อนข้างที่จะจะไปเร็วเหมือนกันตัวนี้ พอกลิ่นกลางตัวความเปรี้ยวจางไปแล้วแต่ว่าความเค็มแล้วก็ความหอมหวานแบบ floral floral เนี่ยมันยังอยู่นะอืม ต่อไปพอมันเข้าถึงกลิ่นปลายมันมีความเย็นแบบอวนอวน woody earthy แล้วก็ความเค็มอะไรเงี้ยมันยังอยู่เลยอ่ะคืออยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยจริงๆอีกลิ่นเค็มๆเนี่ยอืมตัวนี้นะเราว่ามันแอบคล้ายๆตัว Rebellious ตัวเมื่อกี้เลยแต่มันจะต่างกันตรงที่กลิ่นเปิดนิดนึงคือตัวเนี้ยมันจะพอมันมีความเค็มเข้ามาเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงตัวมะยมดองที่มันเป็นเม็ดเล็กๆสีเหลืองๆอ่ะเออคือมันจะมีความเค็มๆแบบ salty salty ถึงแม้ว่ากลิ่นอื่นๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะไม่ว่าจะเป็น spicy floral woody หรือว่าความเย็นที่ไม่เยือกของเขาอะเออคืออันเนี้ยคล้ายแต่ตัวตัวเนี้ยมันจะจะ base เค็มตลอดเลยตั้งแต่หัวจรดท้ายของกลิ่นเนี่ยแต่ตัว Rebellious เนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นแบบหวานๆเออนั่นคือความต่างนิดหน่อยเนาะแต่ก็ถือว่าหอมแหละเออไปไปดูตัวต่อไปกันอ่าตัวต่อไปก็คือตัวนี้ Energy of Coolness นะ กล่องเล็กๆขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทตัวนี้เนี่ยเขาเป็นพี่น้องกับตัว Ice Cool Vigor คือ Ice Cool Vigor จะเป็นสีเขียวตัวนี้จะเป็นสีดำนะเพราะฉะนั้นก็คือตัวกล่องตัว texture ที่มีความเป็นหนังๆไม้ๆเนี่ยเหมือนกันเลยถอดแบบกันมาเด๊ะๆเนาะตัวนั้นรู้สึกว่าตัวตระกูลเขาว่าจะมีสามพี่น้องนะก็คือจะมีเขียวดำแล้วก็น้ำเงินหรือฟ้าตัวนั้นเรายังหาไม่ได้ก็เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูแล้วกันมาตัวเนี้ยเขาเขามีโน้ตเออตัวโน้ตของเขาเนี่ยเปิดมา top note ก็จะเป็นตัว citrus Marine Marine นี่ก็คือกลิ่นแนวแบบน้ำทะเลน้ำทะเลหรือชายหาดที่เวลาเรายืนดมกลิ่นไอทะเลอะไรแบบนั้นนะเออต่อไปกลิ่น middle ก็จะมีเป็นวันอ่ามะลิแล้วก็ตัวลาเวนเดอร์อ่าก็จะเป็น floral แบบหวานๆเย็นๆมาเลย ต่อไปตัว base มีแค่สองอันก็คือตัวมัสแล้วก็อัมพันน้อยแต่มาก เพราะว่ามัสกับอัมพันเนี่ยเวลามันอยู่คู่กันแล้ว คือมันทำให้น้ำหอมมีมิติที่ซับซ้อนมากขึ้น เออไหนเราไปดูซิว่าขวดเขาเป็นยังไง ตัวขวดก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ก็อย่างที่เราบอกคือเขาเป็นแฝดของตัวไอคูวิกอก็ขวดเหมือนกันเป๊ะเลย นี่แต่เขานี่นี่จะเป็นสีดำๆใสๆนะนี่เห็นปะมันเนี่ยจะใสๆอันนี้เห็นมืออยู่ข้างหลังนะอ่าตัวนี้แหละ แล้วก็ขวดก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่นะ ฝาก็เป็นพลาสติกธรรมดาไม่ได้เป็นไม้อะไรหรืออะไรอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดมกันดูซิว่ากลิ่นเขาเป็นยังไง อืม ดมหน่อยสิ อืม มีความเปรี้ยว ซ่า เออ เราว่ามันมันคือมะกรูด แล้วก็จะมีกลิ่นเค็มๆผสมเข้ามานะ อืม ขอดูหน่อยสิ พอกลิ่นกลาง กลิ่นกลางความเปรี้ยวซ่ามันจางลงแล้ว แล้วก็กลิ่นหอมของดอกไม้กลิ่น แบบ floral floral อะไรเงี้ย เออ มันก็จะแทรกขึ้นมาแทน พอกลิ่นปลายเนาะ ความเป็นไม้ ที่เป็น woody woody แต่ว่ามันไม่ได้หนักอะ่ะ มันเป็นไม้ที่สีขาวอ่อนๆ นวลๆ เออ มันก็เลยแบบค่อนข้างชัดนะ ว่าอันเนี้ยเป็นกลิ่น woody เป็นกลิ่นไม้ แต่ว่ามันไม่ได้หนักแบบเป็นไม้หน้าสามหรือเราเราดมปุ๊บเรารู้สึกโอ้โหขอนไม้อยู่ตรงหน้าเราอะไรแบบนั้นนะส่วนตัวเราชอบกลิ่นนี้ตรงที่ว่าเขาเป็นคนตรงๆ คือกลิ่นเขาเนี่ยมาตามโน้ตครบเลย อันแรกเปรี้ยวก็เปรี้ยว เค็มก็เค็ม เป็น floral ก็ใช่ พอเป็น woody เป็นมัสเป็นอะไรเงี้ย ก็ใช่เลย เออ คืออันเนี้ยต้องชม แต่ว่าพอ พอมีชมก็ต้องมีติเนาะ สิ่งที่เราติเนี่ยก็คือเหมือนกับพี่เขาเลย พี่เขาเนี่ยตัวไอคูวิกอมันจะเป็นถ้าแปลก็คือพลานุภาพแห่งความเย็นใช่ไหม อันนั้นอะพอดมแล้วมันไม่ได้เย็นสมชื่อมันยังแพ้ตัวอื่นด้วยซ้ำ อันนี้ก็เหมือนกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน Energy of Coolness ก็คือเป็นพลังงานแห่งความเย็น พอดมแล้วก็ไม่ได้เย็นเหมือนกัน เออแปลกมาก ไม่รู้ว่าเขาจะตั้งชื่อให้เวอร์ทำไมเนาะ พอพอมันพอมันดมแล้วมันไม่ได้อย่างนั้นอะมันก็เลยรู้สึกแบบผิดหวังนิดนึง เออ ถามว่ามันเย็นแบบไหน มันจะเย็นเหมือนกับเราเอาน้ำแข็ง น้ำแข็งแบบน้ำแข็งหลอดที่เป็นถุงๆอ่ะ ใส่เข้าไปในกระติกน้ำแข็งแล้วก็ปิดฝา คืนนึงเปิดเช้ามา น้ำแข็งมันจะละลายเกือบหมดเลยใช่ไหม แล้วก็มันมีไอ ตรงนั้นแหละเออมันคือไอของน้ำน้ำแข็งแบบแค่นั้นอะมันไม่ได้แบบว่าเป็นก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่ที่เราไปโอบกอดอะไรแบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นเลยเออถามว่าหอมไหมก็หอมแต่ว่าก็ไม่ได้ประทับใจอะไรขนาดนั้นไปไปดูตัวต่อไปกันอ่าตัวต่อไปตัวนี้เราคิดว่าหลายๆคนรออยู่เนาะนี่ก็คือ Weekend เป็นน้ำหอมตัวล่าสุดเหมือนกันจาก MINISO กล่องเขาก็แบบโอ้โหสูงชะลูดตูดบอดมาขนาดนี้เลยนี่เป็นอย่างนี้นะเป็นกล่องสีขาวๆทรงสูงแล้วก็มีคำว่า Weekend อยู่ตรงนี้แล้วก็ Weekend ล้อมรอบไปหมดเลยตัวด้านข้างก็จะเป็นสรรพคุณอะไรนู่นนี่นั่นตัวนี้เนี่ยขนาด หกสิบมิลลิลิตร ราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทแพงมาก โหดูดิเอออะแต่ว่ามาใหม่อะเนาะก็ให้ราคาเขานิดนึงตัวนี้พอดีเขามีโน้ตนะอ่ะเดี๋ยวเราอ่านโน้ตให้ฟังก่อนตัวโน้ตเนี่ยก็จะเป็นลิลลี่แล้วก็ลูกแพร floral บวกกับ fruity มาเลยจ้าตัว middle เนี่ยก็จะเป็นกุหลาบกับดอกไอริสอู้ floral มาอีกแล้ว ต่อไปตัว base ก็จะเป็นตัวพิมเสนนะแล้วก็ตัว white musk ก็จะมีความเย็นแล้วก็ไม้ไม้ให้เราเดาอืมเราเดาแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวขวดกันตัวนี้ ขวดเขาสวยนะเออทำเล่นไปนี่ เห็นสูงๆอย่างนี้แต่ว่าเขาแอบแอบลดความแข็งด้วยการที่เขาเนี่ยเป็นขวดสี่เหลี่ยมแล้วก็ลบลบมุมอย่างเงี้ยตรงตูดตรงฝาอะไรอย่างเงี้ยเขาลบมุมหมดเลยเออแล้วก็ตรงคอเนี่ยก็จะเป็นสีเงินเงินธรรมดาอย่างนี้นะอืมอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือเวลาวางระวังนิดนึงตอนเราวางในตู้กระจกอะเรากลัวมากเลยกลัวมันจะล้มคว่ำอย่างเงี้ยเออเพราะว่าตัวตัวฐานเขามันค่อนข้างจะเล็กอย่างนี้เนาะเออมาเดี๋ยวเรามาดมกลิ่นว่ากลิ่นนี้เป็นยังไง อืม หอม ขาว นวลโหยแล้วก็ความหวานของของตัวลูกแพรคือแบบชัดแล้วก็น่ากินมาก โอ้ยหลงมากเลยตัวนี้แล้วก็พอกลิ่นกลางนะ ความหวานมันจะเริ่มจางลงแล้ว แม้ว่ามันจะไม่เท่าตัวกลิ่นเปิดแต่ว่าความหอมอื่นๆเนี่ยมันยังชัดอยู่หวานหวานแบบยังเหลือความหวานอยู่ว่าเออแต่เป็นหวานแบบปลายปลายลิ้นหน่อย พอตัวกลิ่นปลายเนาะมันก็จะมีความ woody woody แป้งแป้งแบบจางๆสงบสงบคือเป็นเนื้อไม้สีแบบ clean clean ให้ความสดชื่นนะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกเย็น แบบเย็นฮึบลงคอลงปอดเออคือพิมเสนทำงานไม่ได้ไม่ได้ชัดขนาดนั้นแต่เย็นจริงอืมตัวนี้อืมคือจริงๆกลิ่นนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นยูนิเซ็กเนาะก็ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีอะไรแบบนี้แต่ว่าพอเราดมแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามัน lean ไปในทางของผู้ชายนิดนึงคือมันดูไม่แมนมากแล้วก็ไม่สาวมากจนเกินไปมันจะมีเป็นแบบโทนของ fruity floral แล้วก็ปิดด้วย woody powdery เออคือมันมีความหวานแล้วก็ละมุนดมไปแบบพอเราดมดมอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้ามันอยู่บนตัวเรานะเออเราฉีดเรารู้สึกแบบอยากจะอยากจะขย้ำดูจริงๆคือคือมันให้ feel ของแบบอยากของลูกแพรเออความอยากกินลูกแพรตรงนั้นนะมันทำงานแบบแบบดีมากแล้วกลิ่นมันเนี่ยคือเป็นกลิ่นผู้ดีมากคือถ้าชายแล้วก็เดินผ่านนะรู้ว่าคนที่ใส่น้ำหอมแต่ว่าไม่ประเจิดประเจ้อเออคือไม่ได้แบบว่ากลิ่นผู้ชายจ๋ากลิ่นสาวจ๋าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกลิ่นที่ดูสะอาดสะอาดแล้วก็สุขุมอะไรอย่างเงี้ยเออพอเราเราใช้เนี่ยเรารู้สึกเลยว่าตั้งแต่กลิ่นเปิดจนถึงกลิ่นปลายนะมันให้พลังงานบวกกับเรามากคือคือแบบอย่างเงี้ยแบบเราหยิบมาดมดมดมได้เรื่อยๆเลยคือตอนที่ที่เราเทสอย่างเงี้ยนะเราเราดมแบบดมไม่หยุดเลยอะเราเราบอกแบบนี้เลยเออก็เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดเนาะตัวนี้อุ๊ยทำดีมากไปไปดูตัวต่อไปดีกว่าอ่าตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้เลย Midnight Gentleman โอ้ยกล่องเบลเลอร์เลยนะอ่าเราบอกขนาดก่อนละกันตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทป๊าดโธ่คือถูกแท้ละอีตัวเมื่อกี้เนี่ยตัว Black Coat ตัวนั้นนะโอ้ยราคาตั้งสามร้อยกว่าบาทนี่ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทตัวกล่องคือดีมากเป็นกล่องไม้นะแบบสวมนี่อย่างนี้เอออ่ะแล้วก็ตัว texture เขาอ่ะเดี๋ยวเราให้ดู texture ก่อน texture ตัวเนี้ยมันจะมีความเป็นหนังๆนะถึงแม้ว่าตัวกล่องเขาจะทำจากกระดาษแต่ว่า texture เขาเนี่ยเขาจะทำให้เลียนแบบตัวหนังเป็นกล่องสีดำนะแล้วก็จะตีขอบตรงเนี้ยเป็นรูปดาวเออเนี่ยดาวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นขีดเป็นขีดตรงนี้เป็นขีดล้อมรอบเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นดาวไม่ใช่ดาวห้าดวงธรรมดานะจ๊ะไม่ใช่ระดับห้าดาวอันนี้ระดับหกดาวไปเลยจ้าแล้วก็มีตรงนี้เป็น Midnight เออแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปริมาณของเขาเนาะด้านหลังก็จะแปะมาเต็มๆเลยแต่ว่าไม่มีโน้ตนะไม่มีแม้กระทั่งตัว Product Feature เพราะฉะนั้นก็คือต้องดมและเดาเอาเองว่ากลิ่นตัวเนี้ยมันเป็นยังไงอ่ะเราให้ดูกล่องแล้วเดี๋ยวเราให้ดูขวดตัวนี้ไม่ได้หยิบขวดมาจากข้างๆเหมือนตัวอื่นๆแต่เราจะเปิดให้ดูเนี่ยทุกคนดูนะฟ้าบ สองร้อยห้าสิบเก้าบาทแม่เจ้า ดูสิขวดสวยมากแล้วบุมาแบบกล่องเนี่ยบุผ้ามาอย่างดีเลยนะแล้วเขาก็ตัดตัดอีกกล่องด้านในเนี่ยให้พอดีกับขวดเลยตรงนี้ด้านข้างจะมีร่องนี่ให้หยิบหยิบออกมาได้นี่ นี่ ดูดิ โอ้โห สองร้อยห้าสิบเก้า บาท อ่ะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นซองกันชื้น อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวกล่องอะไรเห็นปะ เขาตัดมาอย่างดีแล้ว แม้กระทั่งตัวซองกันชื้นเนี่ย เขายังเจาะตรงเนี้ยให้มันบุ๋มลงไปนะ เพื่อให้ใส่ตัวซองกันชื้นได้พอดี เวลาวางน้ำหอมก็จะได้ไม่ขูดไม่ขีด เออ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ทำได้ขนาดนี้คือแบบ โอ้ย ต้องชมแล้วล่ะ มาชมมากแล้ว เดี๋ยวเรามาดมกลิ่นกันดีกว่าว่ามันจะสวยแต่รูปจูบไม่หอม หรือมันจะหอมจริงๆ ไปไปดมกัน อืม อุ้ย ตายแล้วลืม <laughs> ดูตัวฝาตรงคอเขาเนี่ย คอของฝาเขาจะเป็นหนังนะ อย่างนี้ เออ เวลาจับก็คือจับตรงตรงหนังได้เลย โอ้ย คือดีแท้วะ อ่ะ มา เดี๋ยวมาดมกลิ่นกัน อืม อืม ตัวกลิ่นเปิดนะ กลิ่นต้นเนี่ย เขาจะมีหอม มีความหอม หวาน เปรี้ยวเจือเจือ แล้วก็ซ่าจางๆ อ่ะ เดาว่ามะกรูดละลายน้ำแล้วหนึ่ง อืม พอกลิ่นกลางเนี่ย ความเปรี้ยวมันหายไปแล้ว มันจะมีความหอมแบบระมุนระมุนแทรกขึ้นมา คือมันมีความความเจนปนอยู่งั้นด้วยอ่ะ เราเดาว่าเป็นพิมเสนอีกหนึ่งอ่ะ เพราะว่าไม่มีไม่มีโน้ตนะ ต้องต้องมามาดมดมเดาเดาเอา อืม พอกลิ่นปลายเนี่ย มันจะมีความเป็น woody woody เดาว่าไม่มัดก็อำพันอีกหนึ่ง แล้วก็ความเย็นในตอนท้ายเนี่ย ก็อืมรุนแรงขึ้น แบบอย่างเห็นได้ชัดเลย โอ้โอ้ส่วนตัวดีนะ ชอบชอบกลิ่นนี้ คือสาเหตุที่เราเอาตัวนี้ไว้หลังสุดเนาะ ไม่ใช่เพราะว่าเราจะอวยว่าเขาสวยกล่องสวยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าพอพอตอนที่เรา test เนี่ย เราดมปุ๊บตอม เอ๊ะ มันเกิดเลยทันที คือเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ตัวโน้ตมา แต่พอเราดมปุ๊บ เรารู้สึกเลยว่ามันเหมือนตัว Weekend มันเหมือนตัวนี้ เออ คือกลิ่นมันเหมือนกันมาก เอาสองอันเนี่ย มาดมสลับกันอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อืม คือแบบว่ามันมันเหมือนกันเลยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าจะเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะ คือตัว Weekend อะเขาจะมีความเป็น fruity เพราะว่าเขาจะจะมีแพรเนี่ยนำนำโด่งมาเลย เออ โด่งตั้งแต่ต้นจนจนเกือบเกือบจบอะแต่ว่าตัว Midnight เนี่ยเขาไม่มีเลย เออ คืออ่ะแล้วมันมันเหมือนกันตรงไหน คือมันจะเหมือนกันตรงที่ว่ามันจะมีกลิ่นปลายเนี่ยจะมีความเป็น woody woody ซึ่งตัว woody ของตัวอ่า Midnight เนี่ยเขาจะมี woody ที่เข้มกว่า ส่วนตัวที่เป็น Weekend เนี่ยเขาจะอ่อนกว่า เพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครที่ชอบความความเข้มเนาะของไม้เนี่ยอ่ะเราแนะนำตัว Midnight แต่ว่าถ้าชอบความความไม้อ่อนๆไม้สีอ่อนๆแล้วก็มีกลิ่นหวานๆของลูกแพรผลไม้เนี่ยอ่ะเราว่าไป Weekend เออมาครบแล้วแหมนอกเรื่องเดี๋ยวไปไปสรุปทั้งหมดกันอีกทีนึงดีกว่าอ่าครบแล้วเนาะกับน้ำหอมผู้ชายของร้าน MINISO ห้ากลิ่นนะที่เป็นห้ากลิ่นใหม่ล่าสุดเลยก็มีใหม่มั่งเก่ามั่งแต่ว่าใหม่แน่ๆก็มีสองตัวก็คือตัวนี้ Rebellious กับตัว Weekend อ่ะมานอกจากสองตัวนี้มีตัวไหนอีกบ้างก็จะมีตัว Black Coat ตัว Energy of Coolness แล้วก็อันสุดท้ายก็คือตัว Midnight Gentleman ซึ่งตัวนี้เราว่ามันเหมือนมันจะ resale นะคือมันจะเอากลับมาอีกรอบหนึ่ง reproduct อะไรแบบเนี้ยอ่ะถ้าให้เราสรุปนะเรายังยืนยันคำเดิมว่าน้ำหอมผู้ชายของ MINISO เนี่ยเขาจะมี character ที่แตกต่างกันแต่ว่าใน อี พี นี้เนี่ยพอเราดมดมแบบดมครบแล้วเรามีความรู้สึกอยู่อยู่อย่างหนึ่งก็คือเรารู้สึกว่าน้ำหอมของรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นฝาแฝดแต่เป็นแฝดคนละฝาคือคือไงเดี๋ยวเราอธิบายให้ดูเป็นคู่ๆเนี่ยระวังไว้ให้ดูเป็นคู่แล้วคู่แรกเลยคู่แรกเนี่ยจะเป็นตัว Rebellious กับตัว Black Coat ตัวนี้เนี่ยพอเราดมปุ๊บภาพที่เราเห็นคือเป็นภาพของผู้ชายที่หนวดเคราแบบเฟิร์มๆอ่ะแต่งตัวแบบเนียบเนียบลุคแบบเท่ๆแบบนั้นเลยแต่ที่มันคนละฝากันเพราะว่าตัว Rebellious เนี่ยเขาจะออกหวานแล้วก็อันเนี้ยจะออกเค็มเออต่อไปคู่ต่อไปก็คือจะเป็นของ Weekend กับตัว Midnight อ่ะอย่างที่เราบอกคือ Midnight เขาไม่ได้บอกโน้ตมาเนาะเราก็เลยไม่ไม่รู้ว่าเบสจริงๆของเขาเป็นอะไรแต่ว่าพอเราดมปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีความครบรสเหมือนกันคือมันจะมีความเป็น floral เป็น fruity เป็น woody หอมเย็นคือมันครบรสมากถ้าพอเราดมแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าภาพที่เราเห็นคือมันเป็นภาพของผู้ชายอายุประมาณยี่สิบถึงสามสิบห้าคือตั้งแต่เริ่มเป็นเป็นหนุ่มอะนะแล้วก็เป็นหนุ่มแบบแบบกลางๆและอะไรอย่างเงี้ยเออคือมันไม่ได้เป็นผู้ชายที่แบบกล้ามใหญ่เล่นกล้ามแบบสปอร์ตจ๋าๆมีกลิ่นเปรี้ยวอะไรขนาดนั้นนำขึ้นมาไม่ใช่เลยแต่มันเป็นผู้ชายที่แบบดูแลตัวเองดีแต่งตัวดีใส่ใจเออใส่ใจในความเป็นอยู่ของตัวเองระดับนึงอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ความต่างของคู่นี้ที่มันทำให้รู้สึกว่าเป็นแฝดคนละฝาก็คือตัว Weekend เนี่ยจะมีความหอมของ fruity ซึ่งมันก็คือแพรนะ ชัดเจนเลยส่วนตัว Midnight เนี่ยตัวที่มันนำเนี่ยก็คือมันจะเป็น Woody นำมากกว่าคือถึงแม้ว่า base กลิ่นอื่นๆจะจะเหมือนกันนะสองอันนี้แต่ว่าอันนี้จะ Woody นำมากกว่าคราวนี้ถ้าเกิดว่าให้เราเราบอกว่าเอ้าแล้วมันเป็นแฝดกันอย่างนี้เนี่ยแล้วแล้วจะใช้ยังไงดีใช้ตัวไหนดีเราแนะนำแบบนี้เนาะก็คือถ้าใครที่ชอบกลิ่นน้ำหอมแบบจัดๆแล้วก็ ติดหวานไม่ติดเค็มแนะนำตัวนี้เลย ซึ่งตัวนี้นะกลิ่นติดทนที่สุดในบรรดา ห้า ตัวนี้เลยด้วยซ้ำนี่กลิ่นตัวนี้เลย Rebellious กลิ่นใหม่ล่าสุดเลยจาก MINISO ตัวนี้เนี่ยก็ถ้าคนที่ไม่ได้ชอบกลิ่นมัดมากๆ หรือว่ากลิ่นแบบจัดๆอะไรอย่างเงี้ยก็มาตัวนี้ได้ ซึ่งกลิ่นเขาก็จะอ่อนแล้วก็จางเร็วอืมตามสภาพเหมือนกัน ส่วนอันนี้เอิมก็เหมือนพี่น้องเขาเลยเนาะคือกลิ่นดีแต่ว่าจางเร็วมากแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเป็นพิเศษ พอมาคู่นี้คู่นี้พิเศษกว่าเพื่อนเลยคือเราแนะนำอย่างนี้หนึ่งคนเนี่ย ใช้ได้เลยทั้งสองกลิ่นใช้ยังไงล่ะก็คือตัวนี้เนี่ยสมชื่อเขาเลยคือ Weekend ใช้สำหรับเวลากลางวันเออเวลาจะไปเที่ยวไปทำงานหรือไปไหนแบบเนี้ยใช้ไปเลยมันมีความหอมหวานแบบผู้ดีผู้ดีมากพอตอนกลางคืนอืมเราต้องการความเข้มความชัดใช่ไหมก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ก็ Midnight Gentleman สมชื่อเขาเลยนะเออเพราะฉะนั้นก็คือถ้าให้เราแนะนำ <coughs> แบบเร็วๆนะคู่เนี้ยซื้อไปเลยทั้งคู่ไปใช้ด้วยกันเลยหนึ่งคนใช้คู่กันไปเลยแพงหน่อยแต่หอมจริงๆส่วนอันนี้เลือกเอาความเข้มชอบแบบไหนส่วนอันนี้ถ้าเกิดชอบสะสมน้ำหอมอยากให้ครบคอลเลกชันก็ซื้อไปไปคู่กับพี่เขาตัวนั้นนะเอออ่ะก็ครบและห้าตัวอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งเนาะที่ให้ความสนใจน้ำหอมการรีวิวน้ำหอม MINISO ของเราคืออันนี้เนี่ยกว่าจะรวบรวมมาได้ห้ากลิ่นเนี่ยมันก็ใช้เวลาเพราะว่าน้ำหอมผู้ชายเนี่ยเขาทำมาไม่เยอะไม่เยอะเท่าน้ำหอมผู้หญิงเพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องรอเวลานิดนึงเนาะแล้วก็อย่างที่บอกคืออาทิตย์ที่แล้วเราก็ติดงานด้วยแต่จะพยายามทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามคอนเทนต์อื่นๆของเราด้วยเนาะนอกจากตัวรีวิวน้ำหอมเนี่ยเราก็ยังมีอย่างอื่นเหมือนกันสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย